สวัสดีครับ กลุ่มระบบตรวจข้อสอบปรนัยอย่างง่าย หรือ Fast Scoring นะครับ มีผู้พัฒนาคือ รหัส หกศูนย์ศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดห้า ชื่อภูรีกานุสนธิ์และรหัส หกศูนย์ศูนย์เจ็ดศูนย์หนึ่งหนึ่งเก้า ชื่ออิงครัต ทินกรศรีสุภาพนะครับ โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรสมเกียรติ วังศิริพิทักษ์ เป็นอาจารย์ที่ปรึกษาครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอโปสเตอร์วิชาโครงงานทางด้านวิศวกรรมซอฟต์แวร์ สอง นะครับ โดยก่อนที่เราจะมาพัฒนาระบบตรวจข้อสอบปรนัยอย่างง่ายเนี่ย เราได้เห็นถึงปัญหาของการตรวจข้อสอบปรนัยในปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของราคาเครื่องตรวจข้อสอบปรนัยที่มีราคาสูง ไม่สามารถใช้งานได้ทุกที่ทุกเวลา ผู้พัฒนาจึงมีวัตถุประสงค์ที่จะพัฒนาเว็บแอปพลิเคชัน ระบบตรวจข้อสอบปรนัยอย่างง่ายที่ใช้งานได้ง่าย มีประสิทธิภาพ และใช้งานได้ทุกที่ทุกเวลา โดยนำความรู้เรื่องการประมวลผลบนกลุ่มเมฆ และการประมวลผลภาพดิจิทัล มาประยุกต์พัฒนาระบบ เพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อสถานศึกษา ให้สามารถเข้าถึงซอฟต์แวร์ตรวจข้อสอบปรนัยได้ในราคาที่สมเหตุสมผล เหมาะสมกับยุคสมัยปัจจุบัน โดยระบบของเรามีความสามารถในการตรวจข้อสอบดังต่อไปนี้ หนึ่ง ตรวจข้อสอบโดยใช้การประมวลผลภาพ สอง สามารถตรวจได้โดยใช้ภาพถ่ายจากกล้องมือถือ สาม ไม่ต้องมีเครื่องสแกน สี่ สามารถใช้กับแบบฟอร์มกระดาษคำตอบได้หลากหลายประเภท ห้า สามารถตรวจได้แม้ภาพจะมีเงาหรือกลับหัวหรือเฉียง หก กำหนดวิธีการให้คะแนนของแต่ละข้อสอบได้โดยละเอียด ในส่วนของ Project Structure ของระบบเรานั้น ส่วนของ Front End ผู้พัฒนาได้เลือกใช้ React เป็นเครื่องมือหลักในการพัฒนาส่วนติดต่อผู้ใช้ ซึ่งข้อดีคือความรวดเร็วในการแสดงผล เนื่องจากเป็น Client Side Rendering และ Back End ในส่วนระบบตรวจข้อสอบโดยการประมวลผลภาพนั้น จะพัฒนาโดยใช้ภาษา Python ใช้ Library OpenCV Deploy ลงบน Google Cloud Function รวมถึงใช้งาน Service ของ Google อื่นๆ ร่วมด้วย ได้แก่ Firebase Firestore Firebase Authentication Cloud Storage ซึ่งมีข้อดีคือการลดค่าใช้จ่ายในการตั้งเครื่องเซิร์ฟเวอร์ ต่อไปวิธีการตรวจข้อสอบนะครับ เพียงแค่โยนไฟล์ลงไป ระบบก็จะทำการตรวจข้อสอบ แล้วก็มีstatus แจ้งนะครับว่ากำลังทำอะไรอยู่นะครับ เมื่อตรวจข้อสอบเสร็จก็จะแสดงผลในลักษณะนี้นะครับ คือมีหน้าแดชบอร์ดระบุว่ามีผู้เข้าสอบกี่คน แล้วก็ข้อสอบชุดนี้สามารถแสดงผลโดยละเอียดว่าคนนี้ข้อนี้ตอบว่าอะไรบ้างนะครับ แล้วข้อนั้นเป็นคำตอบที่ถูกต้องหรือเปล่า แล้วก็ระบุคำตอบที่ถูกต้องในลักษณะวงกลมสีแดง แล้วก็วงกลมสีเขียวถ้าตอบถูก แล้วก็สามารถแก้ไขคำตอบของ User ผ่านการคลิก และนี่ก็คือทั้งหมดในการนำเสนอโปสเตอร์ของระบบตรวจข้อสอบกระดาษปรนัยอย่างง่าย หรือ Fast Scoring นะครับ ถ้าใครอยากทดลองใช้งานระบบของเรา สามารถสแกน คิว อาร์ Code นี้ หรือคลิกที่ลิงก์ใต้ description ข้างล่าง เพื่อทดลองใช้งานเว็บไซต์ได้เลยครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ